มันเป็นนกที่บินไกลเอามากๆ มันบินรวดเดียวเป็นระยะทาง 13,560 กิโลเมตร โดยไม่พักและไม่ลงจอดที่ไหนเลย ซึ่งเป็นการบินที่ไม่มีนกชนิดไหนเทียบได้ เดี๋ยวเรามาดูว่านกชนิดนี้มันเป็นยังไงกันแน่ ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูบันทึกการบินไกลที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พศ 2565 ผู้เชี่ยวชาญด้านนกที่กำลังติดตามฝูงนกปากแอ่นหางลาย ได้ตรวจพบการเดินทางไกลที่เป็นสถิติใหม่ของนกที่มีเที่ยวบินยาวนานที่สุดเท่าที่มนุษย์รู้จัก และมันยังสามารถเดินทางได้ไกลกว่าสัตว์ทุกตัวบนโลก พวกมันบินไกลอย่างน้อย 13,560 กิโลเมตร หรือ 8,435 ไมล์ การบินครั้งนี้เริ่มที่阿拉สกาและไปยังรัฐแทสมาเนียของออสเตรเลีย ผู้เชี่ยวชาญด้านนกอธิบายว่าเนื่องจากนกที่สร้างสถิติบินไกลยังไม่โตเต็มวัย จึงไม่สามารถระบุเพศของนกได้ด้วยตา แต่นกตัวดังกล่าวที่ถูกติดตามโดยดาวเทียมที่มีชื่อรหัส 234684 แล้วมันเป็นนกที่มีอายุประมาณ 5 เดือน แน่นอนว่าฝูงของมันก็บินไกลไม่ต่างจากมัน ตามบันทึกมันและฝูงออกเดินทางจากตะวันตกเฉียงใต้ของ阿拉สกาแถวแถวสามเหลี่ยมปากแม่น้ำยูโกะเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พศ 2565 และแตะลงพื้นในอีก 11 วันต่อมาที่อ่าวแอนสัน บนเกาะทางตะวันออกเฉียงเหนือของรัฐแทสมาเนีย เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พศ 2565 มันใช้เวลาบินเท่ากับสถิติเก่าที่ทำไว้โดยนกที่มีชื่อรหัส 4BBRW รายงานระบุนกฝูงนี้เริ่มต้นเส้นทางไปทางตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งดูเหมือนมันจะไปที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ไม่นานนักพวกมันก็หันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เหนือหมู่เกาะอาลูเซียของ阿拉สกาซึ่งแผนการบินนี้ถูกจับตาไว้โดยดาวเทียมอย่างใกล้ชิด นกบินไล่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้อีกครั้ง พวกมันบินข้ามหรือเข้าใกล้แคริบัสหรือนิวแคลิโดเนีย จากนั้นก็ผ่านแผ่นดินใหญ่ของออสเตรเลีย ก่อนจะบินตรงไปทางทิศตะวันตกสู่แทสมาเนีย ซึ่งเป็นรัฐทางใต้สุดของออสเตรเลีย และจากเส้นทางดาวเทียมก็แสดงให้เห็นว่ามันบินครอบคลุมระยะทาง 13,560 กิโลเมตร โดยไม่หยุดพักที่ไหนเลยสำหรับ Guinness Book World Record เคยมีบันทึกนกที่มีเที่ยวบินยาวนานที่สุดเท่าที่มนุษย์รู้จักเอาไว้ที่ 12,200 กิโลเมตร โดยสถิติถูกบันทึกจากนกปากแอ่นหางลายที่มีชื่อรหัสว่า CBBRW มันเป็นเที่ยวบินจาก阿拉สกาไปยังนิวซีแลนด์เมื่อปีพศ 2563 และในตอนนี้ก็ตกเป็นของนกฝูงอื่นไปซะแล้วต่อไปเรามาดูกันว่านกปากแอ่นคืออะไร นกปากแอ่นมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าลิโมซาและโปรนิกา โดยนกในสกุลลิโมซามีอย่างน้อย 4 ชนิด และชนิดย่อยอีกหลายชนิด หนึ่งในนั้นคือนกปากแอ่นหางดำ ซึ่งเป็นนกที่พบได้บางฤดูตามแอ่งน้ำหรือชายเลนของประเทศไทย นกปากแอ่นหางลายถือเป็นนกชายเลนขนาดกลาง ความยาววัดจากปากถึงปลายหาง 37-41 เซนติเมตร เมื่อกางปีกจะกว้างได้ประมาณ 70-80 เซนติเมตร ตัวผู้มีน้ำหนักประมาณ 190-400 กรัม ตัวเมีย 260-630 กรัม และขนาดของพวกมันก็มีการเปลี่ยนแปลงตามภูมิภาค ซึ่งจะถูกแยกออกเป็นชนิดย่อย และหากเป็นช่วงใกล้อพยพ พวกมันก็จะหนักขึ้นเป็นพิเศษ เนื่องจากต้องสะสมพลังงาน เพราะหากเริ่มบินฝูงของพวกมันจะไม่หยุดจนกว่าจะถึงปลายทาง โดยนกปากแอ่นหางลายจะต่างจากนกปากแอ่นหางดำก็ตรงที่มีหางแถบสีขาวดำแทนที่จะเป็นสีดำทั้งหมด และไม่มีแถบปีกสีขาวอีกด้วย ทั้งนี้นกปากแอ่นหางลายรวมทั้งชนิดย่อยเป็นนกอพยพที่เดินทางไกลมากๆ โดยนกปากแอ่นหางลายจะใช้เวลาในช่วงฤดูร้อนที่ซีกโลกเหนือ แถบอาร์กติก ซึ่งเป็นที่ที่พวกมันจะผสมพันธุ์ และจะเดินทางไกลลงใต้ในช่วงฤดูหนาวไปยังพื้นที่ที่มีอากาศอบอุ่นกว่า และพวกมันก็จะบินไปในหลายทิศทางไปทั้งในจีน อังกฤษ แอฟริกาใต้ และในอีกหลายพื้นที่ และการอพยพไปกลับก็อาจจะทำระยะทางได้ถึง 29,000 กิโลเมตร ซึ่งเป็นการบินโดยไม่หยุดพักและไม่กินอะไรเลย และก็เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ยังไม่มีการศึกษาที่ว่าแท้จริงแล้วพวกมันบินไกลขนาดนี้ได้ยังไง มันสะสมพลังงานยังไง พวกมันทำนายทิศทางลมได้อย่างไร แต่สุดท้ายพวกมันก็เป็นนกที่น่าเหลือเชื่อมากๆ และนกปากแอ่นหางดำในประเทศไทยเป็นเช่นไร สำหรับนกปากแอ่นหางดำก็จะมีความคล้ายกับนกปากแอ่นหางลาย พวกมันเป็นนกที่มักจะอยู่ตามพื้นที่ชุ่มน้ำ โดยเฉพาะตามชายเลน และจะอพยพมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยในช่วงฤดูหนาวเป็นจำนวนมาก และมักพบรวมกันเป็นฝูงใหญ่อยู่ที่บางปู หรือตามคลองที่เป็นชายเลนบางแห่งแถวๆอ่าวไทย นกปากแอ่นหางดำจะหากินด้วยการเดินตามหาดเลน โดยจะใช้ปากยาวๆของมันจิ้มลงไปในโคลนเพื่อควานหาสัตว์ตัวเล็กๆกิน เมื่อน้ำขึ้นสูงจนไม่มีหาดเลนให้หากิน มันก็จะมารวมฝูงอยู่ในบึงน้ำเพื่อพักผ่อน ซึ่งต่างจากนกที่พบทางตะวันออกของรัสเซีย มองโกเลียและจีน นกพวกนั้นจะอาศัยอยู่ตามทุ่งหญ้าที่ชื้นแฉะ และตามขอบบึงน้ำจืดในป่าไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลเหมือนกับในประเทศไทย และจากการสำรวจประชากรนกน้ำกลางฤดูหนาว นกปากแอ่นหางดำถือเป็นนกชายเลนที่พบได้เป็นจำนวนมากที่สุดอันดับต้นๆของประเทศไทย เคยมีการนับจำนวนได้มากที่สุดถึง 3,000 ตัวในพื้นที่เดียว และในบริเวณอ่าวไทยตอนในถือเป็นแหล่งอาศัยที่สำคัญมากสำหรับนกปากแอ่นหางดำเอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องนกปากแอ่นหางลาย นกที่บินไกลที่สุดในประวัติศาสตร์ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย